สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ tingtang สิพาพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องพืชสมุนไพร แล้วกะเป็นผักนะครับ ใช้ปรุงอาหารได้นำนะครับผม นั่นก็คือดอกแคครับผม เป็นดอกแคบ้านนะครับผม ต้นแคนะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่มีเฉพาะในแถบเอเชียบางประเทศเท่านั้นนะครับผม เป็นต้นไม้ขนาดกลางครับผม เป็นพืชสมุนไพรที่ชาวต่างชาตินะครับ มองว่าเป็นพืชที่หายากนะครับ แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับผม แต่ว่าในเมืองไทยเฮานะครับ ก็หาง่ายนะครับ หาได้โดยทั่วไป แล้วก็ราคาบ่แพงครับ แล้วถือว่าราคาถูกด้วยล่ะครับผม เพราะว่าจะมีปลูกอยู่ทั่วไปนะครับ ทุกบ้านนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับผม แคนะครับผม จัดเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าคนในสมัยโบราณนะครับ นิยมนำดอกแคมาใช้เป็นยาแผนโบราณนะครับผม ที่อุดมไปด้วยคุณค่ามากมายนะครับ ของสมุนไพรไทยนะครับผม ดอกแคนะครับ มีคุณสมบัติเป็นยาแก้อาการปวดหัวข้างเดียวนะครับผม หรือไมเกรนครับผม วิธีกินก็บ่ยากนะครับผม ก็เอามาลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าจะเอามาทำเป็นแกง หรือว่าผัดจั่งซี้นะครับผม กะเป็นสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาไมเกรนได้ดีทีเดียวนะครับผม สำหรับใบหรือยอดอ่อนของต้นแคนะครับผม ต้มกับน้ำนะครับ ใช้กินลดไข้ครับผม หรือจะเป็นลวกจิ้มกับน้ำพริกได้เลยนะครับผม กินแก้ปวดศีรษะข้างเดียว หรือว่าไมเกรนนะครับผม เปลือกของต้นแคนะครับผม นำมาคั้นน้ำรับประทานแก้ท้องร่วงนะครับ แก้บิด แก้มูกเลือดได้นะครับผม ดอกแคนะครับผม ก็ช่วยแก้ไข้นะครับ ลดไข้ ถอนพิษไข้ได้นะครับ จากนั้นนะครับผม แคนะครับ ยังช่วยบำรุงสายตานะครับผม ต่อต้านมะเร็งนะครับ แล้วก็ยังมีแคลเซียมนะครับ ฟอสฟอรัสสูงนะครับ จึงช่วยเสริมสร้างกระดูกนะครับ ให้แข็งแรงได้นำนะครับผม ข้อควรระวังนะครับผม หากกินดอกแคหลายๆนะครับ อาจเฮ็ดให้มีอาการอาเจียนได้นะครับผม เพราะว่าเป็นพืชตระกูลเย็นนะครับผม จะทำให้ดูดน้ำในท้องหลาย แล้วก็ส่งผลให้จะคลื่นท้องอาเจียนได้นำนะครับผม มื้อนี้นะครับผม ติ่งตังกะได้ดอกแคมาสองสีนะครับผม อย่างต้นคลิปก็จะเป็นดอกแคสีแดงนะครับผม ซึ่งส่วนมากทางบ้านของติ่งตังจะบ่กินนะครับ ดอกแคสีแดงนี่สิบ่นิยมกินครับ แล้วก็บ่ค่อยเห็นกินเนาะครับผม ส่วนมากสิกินเป็นดอกแคสีขาวครับผม จะเอามาลวกนะครับ ลวกจ้ำแจ่วนะครับ เป็นลวกแจ่ว หรือว่าเอามานึ่งใส่น้ำ นึ่งปลาจั่งซี้นะครับผม เป็นผักเนาะครับ ใส่นึ่งปลา แล้วก็เป็นแกงอ่อม แกงอิหยังนะครับ เป็นแกงลาวๆ ต่างๆ นะครับผม ส่วนมากจะไม่มีแกงไทยแกงกะทินะครับ แถวบ้านจะกินแบบนี้นะครับผม ในการกินดอกแคเนาะ นอกนั้นนะครับผม ยอดนะครับ ยอดอ่อนกะยังเอามานึ่งใส่ปลาได้นำนะครับ กะหลายอย่างนะครับ ส่วนเอามานึ่งใส่ปลาได้ มาลวกกินกับแจ่ว ก็เป็นน้ำพริกได้คือกันนะครับผม อยู่ทางบ้านของติ่งตังก็จะเป็นผักที่บ่มีราคา <laughs> บ่มีราคาตั๊วเนาะครับ แม่นบ่ เพราะว่ามันขายบ่ได้ ส่วนมากก็สิขอกันครับ เพราะว่าเฮือนนั้นเฮือนนี้นะครับก็ปลูก ใช่ไหมครับ มันก็ปลูก และนำข้างจั่งอันดอกสีแดงนะครับ ปลูกอยู่ข้างวัดนะครับ เพิ่นจะปลูกข้างวัด อ้อมไว้นะครับ อยู่ข้างกำแพงวัด มีปลูกดอกแคนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเพิ่นก็จะปลูกผักขานะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็จะปลูกเป็นดอกไม้ เป็นพวกดอกฮัก พวกอิหยังจั่งซี้นะแม่ครับผม ซึ่งมันก็เลยบ่สามารถที่สิเอาไปขายได้เนาะ นอกจากนึ่งใส่ปลาแล้วก็เอาไปขายนำกันจั่งซี้ก็ได้อยู่ครับผม และการปลูกนะครับ การเพาะปลูกจั่งซี้ก็ง่ายนะครับ ง่ายๆ นะครับ อย่างต้นอยู่หลังบ้านของติ่งตังนี่นะครับ เวลาฝักเขาแก่เนาะครับผม เขาก็จะโลนลงนะครับ โลนลง พอฝนตกมาใส่จั่งซี้ก็จะเกิดเป็นเบี้ยน้อย ต้นกล้าน้อยขึ้นเต็มเลยเด้อครับผม ก็ได้ตัดถิ่มตัดหยังนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา <laughs> บอกเพิ่นมาเอาไปปลูกเอาอิหยังจั่งซี้นะครับ มันขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยครับผม แล้วก็กินบ่หวาดบ่ไหวนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ